ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับคลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิภาคบ่ายประจำวันที่ 22 นะครับ หุ้นเช้าวันนี้สลบหมดครับตั้งแต่นิเคอิจีน ฮั่งเส็งครับฮั่งเส็ง เหลือกลุ่มเลขคู่2 4แท้ยังไม่เอาแต่ไปเอา 3 1ต้องขออภัยครับ วันนี้ตัดสินใจผิดพลาดและนิเคอิ39ย้อนเมื่อวานอะ39บ่ายไม่มาเช้าเมื่อวาน เมื่อวานบ่ายให้เน้น3993ดันมาเช้า มันน่าจริงๆครับ ไงก็ลองพิจารณาดูไปเบาๆก่อนเนาะเดี๋ยวมารันตัวเลขกันนะรันเช้าเปิด78นะครับ78บวก23บวกลบนะ บวกครับ แล้วก็ ปิดนะครับ93บวก38 38มา3รอบแล้วนะครับ38มา3รอบแล้วเดี๋ยวผมรันได้แป๊บนึง47บวกเปิด47บวก92 1แต้มบนล่างนะครับเลขเหลือนะครับเลขเหลือ0156ครับบ่ายนี้ผมว่าไอ้กลุ่มเลขเหลือ0156นะผมว่า น่าจะมาอย่างน้อย 2-3 ตัวเป็นอย่างต่ำนะครับ แต่ไหลบ่ายคือไหลบ่ายเบิ้ลนะ เบิ้ลมา3วันติดนะครับ009955นะครับ และบ่ายคงที่3นะครับ ฟังให้ดีคงเลขคงที่3คือไหลบ่ายนะครับแต่3มาเช้าแล้วไม่รู้บ่ายจะมาหรือเปล่านะครับ ฟังให้ดีๆนะครับฟังให้ดีๆนะ3ไหลบ่ายนะครับ3ไหลบ่ายคงที่บ่ายเบิ้ลนะครับเข้าใจตรงกันนะถ้าคุณไม่ชอบที่ผมวางคุณไปเอาเลขไหลหรือเล่นเบิ้ลก็ได้นะครับ โอเคครับบ่ายนี้ผมชอบ51ครับ เจาะครับ05 55 65แป๊บนึงครับ65แล้วคุณจะเอา015 0156ไปวินก็ได้นะครับ แล้วก็101 11 61ครับ เบิ้ลครับ เดี๋ยวผมจับคู่ให้กันเอาเลยกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้ โอเคเรามาจับคู่เลยนะครับส่วนตัวถ้า0550มาจะคู่กัน161ถ้า1661มาจะคู่กันนะครับ และคู่ที่คู่กันที่คู่ที่ผมบอกคือ0156จะมาคู่กันไม่ว่าจะท้ายจะยังไง5601จะมาคู่กันนะครับ คู่กับ55คือ00ครับ6611ครับผมยังยืนยันชุดเดิมเมื่อเช้าอยู่นะครับชุดเดิมเมื่อเช้าผมว่าบ่ายยังน่าจะเบิ้ลครับบ่ายยังน่าจะเบิ้ลนะครับ 66 11 55 00 โดยประมาณนี้ครับ ลองพิจารณาดูครับ หลักร้อยใส่1ครับ ใครจะรู้อาจจะตองเลยก็ได้ จากการเดา แต่ถ้า3มาก็ตัวใครตัวมันเหมือนเดิมครับ ถ้าเลขไหลมาตัวใครตัวมัน ถ้าคุณวิน 0156 คุณก็จะเพิ่มเป็น 0615 แค่นั้นนะครับ 06 กับ 15 เพิ่มไป มันก็จะตรงคู่กับ 1506 มันก็มีคู่ของมันนะครับ ไม่ใช่ไม่มีคู่นะ ถ้าใครสนใจเลขเหลือ 0156 เอาไปวินครับ ถ้าใครชอบเลขไหล 3 นะครับ ถ้าไหลมากๆคือเบิ้ลนะครับ เบิ้ล ใบ ไหลเบิ้ลมา 3 วันติดนะครับ อันนี้คือผมรันให้ดูแล้ว ท่านจะคิดวิเคราะห์เรื่องจะเชื่อฟังผมหรือจะเล่นไหลก็ลองพิจารณาดูครับ นี่คือบ่ายประมาณนี้ครับ ในเมื่อมันยังไม่เดิน จับอะไรก็ผิดตายหมดตายหมดหุ้นเช้า แสดงว่า เช้าไม่น่าจะใช่วันของผมละหรือก็ตามไปเบาๆก็แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับนิเคอิบ่ายนะครับ ผมไม่ทราบว่าเลขจะออกอะไรครับ ถ้ารู้ผมแทงเองนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ สวัสดีครับ